สวัสดีครับโซเชียลแอบมานอน เอ่อ หรือศัพท์ของ ที่ผมจะเรียกว่า เบลแอบมาเบลในช็อปความมั่นคงอีกแล้ว เป็นแหล่ง อู้งานของผมเลยเซ็นเอกสารอะไรหมดแล้ว แต่เมื่อคืน มัวแต่นอนดูหนัง เอาเป็นว่า เอ่อ Godfather สามภาครวด แล้วก็ Jesse James Assassins of Jesse James อีกเรื่องหนึ่งแบรดพิตต์แสดง สนุกฮะ สนุกดีหนังเรื่อง Godfather เป็น หนังที่ผมชอบดู แล้วเอามา ไม่ใช่เอามาดิ วิเคราะห์ดิ วิเคราะห์ วิเคราะห์ให้มันสนุกเหมือนเหมือนดูเหมือนดูสามก๊กของฝรั่งเลยฮะ มันแบ่งกันเป็นก๊กก๊ก เอ่อ แล้วก็ ส่วนเจสซี่เจมส์ก็อ้อ produce โดย ผมดูตรง cast นะ ผมไม่แน่ใจ โดย ในกลุ่มดารานักแสดงนำโดยแบรดพิตต์เป็นคน produce โอ้ยหนังดีมาก ภาพสวยมาก แล้วเรื่องอาจจะติดตามยากไปนิดนึง เพราะมันโดดไปโดดมาแล้วมันเป็นเหมือนเหมือนกึ่งเรื่องเล่าแบบเป็น story ที่เล่าเล่า แต่ ภาพสวยเป็นหนัง เป็นหนัง เป็นหนัง เขาเรียกว่ายุค ยุคตะวันตกที่ ภาพสวยจริงๆ ผม ผม ผมว่าหาหนังที่เป็นยุคตะวันตกแล้วภาพสวยอย่างนี้น้อย เอ่อ ส่วนในการดวลปืนกันเนี่ย โอ้โห แทบ แทบไม่มีอ่ะ ไม่มีขี้โม้แบบ โป้ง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 แล้วก็ไม่โดนกัน เอ่อ อันนี้เขาจะแบบ เป็นทริคแบบหลอก หลอกล่อเสร็จแล้วก็ยิงกันทีเดียวโป้ง หัวเป็นรูไปเลย แนะนำให้ดูฮะ หนังเรื่องนี้ Assassins of Jesse James by Coward Robert อะไรสักอย่าง Crawford หรืออะไรเนี่ย อืม มันถูกเพื่อนมันฆ่าไง เรื่องของเรื่อง ลองดูฮะ ว่าอะไรเป็นยังไง บ๊ายบาย